สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อ่าขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับปาย Channel ชัยมงคลนะครับ ก็ อ่าขอใช้พื้นที่อีกนิดนึงนะครับ ก็คือว่า อ่าโทรศัพท์ก็ พังนะครับ ก็เลยได้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะครับไลน์ที่ที่ท่านผู้ชมมีอยู่ก็อาจจะหลุดไปนะครับ อ่าบางท่านก็ add ไลน์เข้ามา แล้วก็พอเปลี่ยนปุ๊บก็ไลน์ก็หลุดไปก็ add เข้ามาใหม่นะครับไลน์นี้นะครับไลน์เดิมนะครับ อ่าศูนย์เก้าแปดเก้าแปดแปดศูนย์ศูนย์ห้าสามนะครับ อ่า โอ้โหวันนี้คอกนี้นะครับมี อ่า เปิดกันทั้งหมดเลยนะครับ มีอยู่ห้าชีวิตนะครับ แล้วก็จะมีแม่อ่าแม่ ท้องอยู่สองแม่เลยนะครับ แล้วก็จะมีเพศผู้อยู่ตัวหนึ่งนะครับอ่า สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับผม
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมก๊อฟนะครับนายพัชรพลโฉมศรี เอ่อบ้านอยู่ดงพิกุลนะครับอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับหมู่หมู่
หมู่เก้าครับ
หมู่เก้านะครับผม
ครับ
อ่าแม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่งามครับ
ชื่อแม่งามเนาะ
ครับ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
วัดเมื่อกี้ได้ร้อยสามสิบสามสามสิบสี่
อ่ารับประกันสามสาม
รับประกันสามสามครับ
นะครับ มีลูกติดกี่ตัวครับเนี่ย
ลูกติดสองตัวครับ
มีลูกติดสองตัวนะครับ
เพศเมียตัวพี่ครับ
เพศ ตัวพี่เพศเมียตัวน้องเพศผู้นะครับ
เพศผู้ครับ
อ่า แล้วก็มีมีแม่นางอีกตัวหนึ่งเนาะ
แม่นางตัวนู้นอีกตัวครับ
ก็คือแต่ว่าไม่ใช่ลูกของตัวนี้เนาะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
ท้องอยู่ไหมครับแม่นาง
แม่นางท้องได้สี่ห้าเดือนแล้วครับ
สี่ห้าเดือนแล้วนะครับ
ครับ
แล้วแล้วแม่งามท้องอยู่ไหม
แม่งามนี่สั่งก็เอามามันไม่เป็นสัตว์นะครับ ลูกเขาก็โตแล้วครับ
โอ
น่าจะพ่อในฝูงฝูงเก่าอะครับ
้ ไม่แน่พ่อฝูงเนาะพ่อฝูงอาจจะทับไว้
ครับ
มาอยู่นี่นานยังครับเนี่ย
ก็ หลายเดือนแล้วครับ
หลายเดือนแล้วเนาะก็ยังนิ่งอยู่
ครับ นิ่งครับ
อ่าก็น่าจะท้องนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า <coughs> ลูกตัวพี่เป็นตัวเมียนะครับ
ใช่ครับ
นะลูกตัวน้องอายุกี่เดือนแล้ว
สามเดือนกว่าๆแล้วนะ
สามเดือนกว่าแล้วนะครับ
ครับ
สามชีวิตแล้วก็มีสี่ชีวิตก็คือแม่นางนั้นชื่ออะไรนะ
แม่นาง
ชื่อแม่
แม่นาง แม่ส้มครับ
แม่ส้มนะครับ ชื่อแม่ส้มนะครับสี่ชีวิตนี่เปิดยกเลยนะครับ
เปิดยกเลยครับ
เปิดยกเลยเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ได้ตัวเมียไปสามตัวนะครับตัวผู้ตัวหนึ่งอยู่ในท้องกี่เดือนแล้วครับนะ
ห้าเดือนได้แล้วครับไม่ไม่ต่ำนะครับ
ห้าเดือนแล้วนะ
สี่ห้าเดือนไม่ต่ำไม่ต่ำห้าเดือน
อืม โอเคเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับวันนี้ชมแม่ก่อน แม่นี้นะครับส่วนสูงรับประกันที่ร้อยสามสิบสามนะครับชื่อแม่งาม
ครับ
อ่า ก็มีตาแต้มนะครับมีตาแต้ม อ่าแก้มจ้ำนะครับมีจุดรอบคางเจ็ดจุดนะครับ แล้วก็มีอ่อง อ่ามีอ่องอยู่สองอ่องนะครับ อ่าแข้งขาก็ดีครับ มีลูกสาวก็คือ มีชื่อไหมครับเนี่ย
ชื่อหยกครับ
มีน้องหยกนะครับ อายุเท่าไหร่น้องหยกเนี่ย
น้องหยกขวบกว่าแล้วครับ
ขวบกว่าแล้วน้องหยกนี่โอ้เชื่องครับเชื่อง
เชื่องครับ
อั้นเลยครับ แม่เขาจะให้ถ่ายทางท้ายไหมเนี่ยอย่าลูกอย่าอย่า
มาลูกมา มา
<laughs> อืมท้ายหางไม่ดอกนะครับ หางไม่ดอก เขาจะกลัว
ห่วงท้ายครับ
หวงท้าย <laughs> เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ท้ายสวยครับท้ายสวยแต่ก็หางก็ไม่ดอก เต้านมมีครบสี่เต้านะครับเต้านมใหญ่ดี อ่า
หมอเขาไม่เดินได้ลูก
อ่าตัวนี้คือตัวลูกสาวนะครับ โอ้ลูกสาวนี่อั้นดีครับ
ลูกสาวครับ
ตัวนี้คือตัวลูกชาย
ลูกสาวครับ
ชื่ออะไรนะเนี่ย
ยอด
ชื่อยอดนะครับ อันนั้นชื่อหยกนะครับอันนี้ชื่อยอด เป็นพ่อฝูงนะนี่เนาะ เป็นลูกของพ่อฝูงนะครับเป็นเพศผู้โอ้น่ารักน่าชังครับ มีขวัญอยู่ตรงดั้งนะครับหนึ่งอันหนึ่งหนึ่งวง แล้วก็มีอยู่ตรงนี้หนึ่งวงอยู่ตรงนั้นหนึ่งวงครับตรงเหนือสะบักไปนิดนึง อืม แล้วก็แม่นางนี่ชื่อส้มนะครับ
ชื่อส้มครับ
แม่นี้ชื่อส้มแม่นี้ก็ท้องอยู่กี่เดือนครับเนี่ย
ห้าเดือนครับ
ท้องอยู่ห้าเดือน
ครับ ส้มมา
มาลูกมา
มา
เออ
โชว์เขาหน่อย
สำหรับแม่ส้มนะครับ อ่าขวัญอยู่ตรง อยู่ตรง ตรงกลางเลยนะครับอยู่ตรงกลางหลัง มีขวัญหนึ่งอยู่ตรงกลางหลังมีขวัญเดียวนะครับเป็นวงใหญ่ๆนั่นนั่น
ครับ
อืม เขาเรียกขวัญ เหมือนตรงที่เราวางอานม้าเนี่ยนะ
ใช่
วางปุ๊บลงไปมันก็จะมีขวัญอยู่ตรงนี้แต่อยู่ฝั่งนั้นจะมีป่ะเดี๋ยว
ฝั่งนี้มีตรงนี้ครับมีครับมี
จุดเดียวกันใช่ไหม
ครับ
อ่าจุดเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ตรงสะบักก็ไม่มีนะครับอยู่ตรงขาหน้าไม่มีมีที่เดียวตรงนั้นอยู่ฝั่งนู้นก็มีครับนี่
อยู่ฝั่งนี้ตรงนี้
เออ อ่ะท่านผู้ชมดูขวัญเป็นนะครับก็ลอง อ่า พยากรณ์ดูนะครับ อยู่ส่วนหน้าดั้งก็จะมีอยู่จุดหนึ่งอยู่ตรงนี้เออ ท้องพ่อฝูงอยู่ห้าเดือนเนาะ
ครับ
อ่าคือแม่แม่ส้มนะครับแล้วก็แม่งามพร้อมลูกอีกสองตัวนะครับสี่ชีวิตนะครับเปิดไปที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่อรองได้นะครับ
ต่อรองได้ครับ
อ่า แยกแยกได้เนาะ
ครับ
ถ้าจะแบ่งแม่แม่ส้มนี่ก็ได้แต่ก็มาคุยกัน
ครับ โทรมาคุยได้ครับ
อ่าโทรมาคุยนะครับ ส่วนสูงของแม่ส้มนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
นี่
วัดได้ไหมเขาจะให้วัดไหมอ่าลองสิ
ไม่ถึงอ่ะร้อยยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดได้ไหม ร้อยยี่สิบแปดนะครับเป็นท้องแรกควายสาวอยู่
ไปสาวครับ
อ่าก็น่าจะไปได้อีกครับส่วนสูง เป็นควายท้องแรกนะครับ ตัวนั้นก็คือ
ลูกไม่งาม
อ่าลูกแม่งามนะครับเป็นชื่อน้องหยก
น้อง
นะครับ
ใช่ครับ
น้องหยก
นี่
อันนั้นตัวนั้นน้อง
น้องยอดครับ
น้องยอดนะครับเป็นตัวผู้นะครับ
ตัวผู้ครับ
แล้วก็แม่งามแล้วก็ แม่ส้มนี้นะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นต่อรองได้นะครับ
ครับ
มาลูกมามา แม่นี้นะครับมี นี่ขวัญอยู่ตรงดั้งสองจุดนะครับ เออ
ไม่ยก
แม่หยกนะครับเป็นลูกของแม่งาม
แข้งขาดีครับ
เออเป็นเพศเมียนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นก็จะได้หนึ่งตัวเมียหนึ่งตัวสองตัวนะครับแล้วก็แม่งามส่วนตัวนั้นเป็นเพศผู้นะครับ อืม เลี้ยงไปสักหน่อยก็เป็นฝูงหนึ่งแหละครับเนี่ย เดี๋ยวเลี้ยงไปหน่อยหนึ่งก็ ทับได้แล้วส่วนตัวนี้นะครับมีขวัญอยู่ใกล้กันนะครับอยู่ตรงขาหน้ามีสองจุดนะครับอยู่ใกล้ๆกันประมาณคืบหนึ่งนะครับตัวนี้ เอาละทีนี้เรามา
อันนี้ ตัวผู้
มาที่ตัวผู้ ตัวนี้ก็เปิดนะครับท่านผู้ชมครับชื่ออะไรตัวเนี้ย
ชื่อเจ้าเหงาครับ ทีแรกเขาอยู่ตัวเดียว ก็เลยตั้งว่าเจ้าเหงา
อ๋อ แล้วเรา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 เอาจับแก้เชือกสิ เขาจะตกใจไหม โอ้เจ้าเงานี่มีอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ เออ
เอามา มาเอาขาย
นี่ยาวลูกยาวยาวเออยืนอยู่นี่แหละโอ้หน้าหล่อครับตัวนี้หน้าหล่อมากเลย ตรง อ่าตรงตานะครับก็จะมีสี อ่าสีเทาๆนะครับสวยมากนะครับ นี่นี่นี่สีเทาๆอยู่รอบตาเลยนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีขวัญอยู่ตรงดั้งสองฝั่งนะครับ ตรงนี้ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นขวัญสองทางนะครับ เป็นขวัญสองทาง อ่าลองลองยกหน้าขึ้นนิดนึงอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ ตาแต้มแจ่มจ้ำนะครับมีจุดรอบคางเจ็ดจุด อ่าชัดเจนมากนะครับแล้วก็มีอ่องที่ ให้ความสวยนะครับชัดเจน
คอ
อ่า ลูกมะพร้าวใหญ่นะครับ ตัวนี้ส่วนสูงเท่าไหร่นะ
โดมาสิลูก ร้อยเท่าไหร่ร้อยสี่เท่าไหร่
อ่าแล้วก็ยอลูกยอยอยอบักลายอยื้อซื้อ เอ่อยื้อซื้อลูกยื้อซื้อ
สี่สิบสองสี่สิบสามครับ อยู่ที่สี่สองอ่ะ ครับ
อ่ารับประกันที่
สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองนะครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่นะ
สองสี่ขวบ มาสามขวบหน่อยๆคู่หน้าเพิ่งหักไปครับ
ประมาณสามขวบนะเออเป็นพ่อคุมฝูงได้แล้วนะครับ อ่าส่วน ขวัญก็จะมีอยู่ตรงขาหน้าแล้วก็อยู่ตรง อ่าใต้สะบักตรงนี้ครับ เขาเป็นลูกใครแล้วเป็นเป็นพ่อตัวไหนเออ
อันอันนี้เอามาจากไหนเนี่ยสว่าง พอลูกตัวเนี้ยนะ
อ๋อพ่อพ่อเขาก็เป็นคุมฝูงนี่นะ
ไอ ครับ
อืมเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดเจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นบาทนะครับท่านผู้ชมครับชื่อเจ้าเหงานะครับสูงร้อยรับประกันที่
เจ้าเหงาครับ ร้อยสี่สิบสองครับ
สี่สิบสองนะครับ อ่า
ตอนเอามานั่นไปซื้อเข้ามามันเอามาอยู่ตัวเดียวเลยเรียกมันเจ้าเหงา
ตั้งชื่อว่าเจ้าเหงานะครับมีอยู่ตัวเดียวนะครับ
ครับ
แข้งขาดี อายุสามขวบนะครับ อ่าจะถึงร้อย ห้าสิบไหมคิดว่า
ถึงครับ
ส่วนสูงอะนะ
ครับ
โอ้ท้ายครับดูท้ายท้ายดีครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อืมไข่ไข่สวยนะครับ ไข่เสมอกันครับ อย่าลูกอย่าอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ อ๋อ
เอาเอา ตกใจ
ตกใจไงลูก
<laughs>
เดี๋ยว
เจ็ดหมื่นบาทครับเจ้าเหงาเนี่ย อายุสามขวบนะครับ อ่า ดูลักษณะก็ หนาเนาะ
หนา
หนาลึกลงมาอย่างนี้เนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นพ่อคุมได้แล้วครับ เจ็ดหมื่นบาทครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ ครอบครัวทางโน้นนะครับ สี่ชีวิตนะครับ ยกขายยกนะครับก็คือหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ อ่าได้ตัวเมียไปสามตัวนะครับตัวผู้หนึ่งตัว อ่าสำหรับการตั้งท้องก็แม่ อ่าแม่นี้นะครับ แม่ส้มเนี่ยห้าเดือนกว่าแล้ว แล้วก็แม่งามก็จะมีอยู่ในท้องอ่อนๆนะครับ แต่ถ้าท่านอยากจะซื้อแยกนะครับแม่ส้มเนี่ยก็ก็แยกได้นะครับก็โทรมาคุยนะครับ ว่าจะแยกราคาเท่าไหร่นะครับ
เบอร์ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ อ่า
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์หนึ่งสี่
สองแปดห้าหนึ่งครับ
สองแปดห้าหนึ่ง
ครับ
คุณ
ก๊อฟครับ
คุณก๊อฟนะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวมีอีกที่ที่ที่ไหนนะ
ที่ดำรงฟาร์มจะเปิด
ที่ดำรงฟาร์มอีกเนาะ
ครับ
จะเปิดอีกตัวหนึ่ง
อีกสามตัว
อีกสามตัวเนาะ
ตะกอรุ่นรุ่น
อ๋อไปเราไปดูกันเลยนะครับอ่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูที่อ่าฟาร์มเลยนะครับ
ตัวผู้ ครับครับ เดี๋ยวไปดูเจ้าดาวด้วย
ไปไป เอาละมาแล้วท่านผู้ชมครับมาถึงคอก อีกคอกหนึ่งของดำรงฟาร์มแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ก็จะมี มีกี่ตัวนะครับที่จะเปิดวันนี้
สามตัวครับ
อีกสามตัวเนาะ อ่าตะกอนนี่ก็ใช่ใช่ไหมเป็นเพศผู้นะครับ
ใช่ครับ ตัวผู้ครับ
คู่ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อเป็นเพศผู้ทั้งหมดเลยเนาะ
ครับ
อ่าอย่างตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขวบกว่าๆครับ
เหรอ
ครับ
เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าเนาะ
เปิดยกเลยครับสามตัวเผือก
มีชื่อไหม อ๋อ
แปดหมื่นห้า
ทั้งหมด
ครับ
คือตัวผู้หมดเลยเผือกก็ใช่ใช่ไหม
ตัวผู้ใช่ครับ
ตัวครับ
เผือกเผือกเผือกก็ใช่นะครับ
เผือก
แล้วก็
เผือกดำสองตัว
แล้วก็ตัวหนึ่งอยู่ไหนครับ
อยู่นี่เข้าเข้ามันอยู่นี่
นี่ครับ
อ๋อตัวที่ล่ามไปทางนู้นนะครับ โอ้ส่วนสูงก็ไล่เลี่ยกันเนาะ
ครับ
สามตัวเท่าไหร่นะ
แปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นห้านะครับก็จะมีเผือกเผือกตัวนั้น
เผือกนั่นไม่มีกะเลยนะครับ
เออเผือกไม่มีกะเลยแล้วก็เผือกค่อนข้างสูงกว่าเขาเนาะ
ครับใหญ่กว่า
ครับ ใหญ่
อืม อายุประมาณเท่าไหร่ครับควายสามตัวเนี่ย
ขวบกว่าๆ
พอๆกันเลยครับ
พอๆกันเลยนะ
ครับขวบสองเดือน
ประมาณขวบสองเดือนขวบหน่อยๆนะครับ
สองสามเดือนครับ ครับครับ
อืม ก็คือตัวนี้
เจอริโว
เจ้าลีโว
รีโวครับ
อ๋อตัวนั้นชื่ออะไรครับ
ไอแสน
ตัวนี้ชื่อเจ้าแสน
ชื่อแสน
ตัวนี้เจ้าโชค
ตัวนั้น
ไอโชค
ชื่อโชค แล้วแล้วอ่า
แล้วเผือก
เราก็เขาก็เป็น
ควายอุทัยก็
ควายอุทัยเราทั้งหมดเลยครับ
ควายอุทัยเนี่ยนะเป็นพ่อฝูงนี่นะ
ครับ ครับ
อืมสามตัวนะครับ แปดหมื่น
ห้าพันบาท
แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับต่อรองได้นะครับท่านผู้ชม
ต่อรองได้ครับ ครับ
<coughs> ซื้อไปจับสัตว์ก็ได้เนาะ
ได้ครับ
ซื้อไปเช็คสัตว์ได้นะครับเพราะว่าที่นี่มีพ่ออยู่แล้วก็คือเจ้าดาว
เจ้าดาวครับ
อ่า เจ้าดาวตัวนี้ส่วนสูงตอนนี้เท่าไหร่นะ ห้าสิบ
โหร้อยห้าสิบกว่าครับเนี่ย
ห้าสิบแล้วนะห้าสิบกว่าแล้วครับโอ้โหอายุอายุ
ยังไม่เต็มสี่ขวบเลยครับ
เนี่ยนะ
ครับ
<laughs> เออ
ดาว
นี่นะครับท่านผู้ชมครับเป็น เป็นพ่อฝูงของสายอุทัยนี่แหละครับ
ดาว
อ่า เพราะว่าต้องเอาออกเพราะว่ามันมี พ่ออยู่แล้วเนาะ
ครับมันต้องเอาออกครับ
อ่าเพราะว่ามันมีตัวผู้ในฝูงเยอะไม่ได้นะครับอ่า ถ้าหากว่าท่านผู้ชมอยากจะได้ตัวผู้ไปจับสัตว์นะครับก็คือสามตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ้อมไปทางนี้ได้ไหม
ได้ได้มั้ง
ได้ได้
เดี๋ยวก่อน
นี่นะครับตัวผู้ตัวหนึ่งก็คือเอ่อ
เผือกนะครับไอ้โก้
เผือกนะครับ ไม่มีกะนะครับ
ไม่มีนะครับ ผิวมันโดนไอ้ขนมันโดนน้ำ
โดนน้ำ
มันเลยสีออกอย่างนั้นครับ
อืมอ๋อยายายาลูกยายาตัวนี้นะครับ ค่อยๆ อ่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวเขาจะดิ้นนะครับ แต่มีสะพายหมดแล้วนะครับ
ครับ
มีสะพายหมดแล้ว สามตัวอายุก็ประมาณขวบหน่อยๆนะครับไล่เลี่ยกัน แปดหมื่นห้านะครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวลูกยายายาไม่ทำอะไรหรอก เผือกตัวนี้นะครับไม่มีกะจริงๆครับ แต่พอดีน้ำเขาที่นอนค่อนข้างจะเป็นสีดำก็เลย เปื้อนๆดำหน่อยนึง
น้ำยางไม้
เออน้ำยางไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่าลูกอย่าอย่าอ่ะตกใจละ ไปแล้วครับนู่น
ปล่อยก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
อ่าปล่อย ปล่อยไปก่อนครับ
ปล่อยไป
<laughs> เขาตกใจ
ตกใจปล่อยไป
มีแม่ใหญ่เท่านั้นครับมีแม่อุ่นใหญ่ๆเปรี้ยงๆเท่านั้นเลยหลายตัว นะครับที่ดำรงฟาร์ม แล้วก็แม่แม่ตัวที่ผมทักเมื่อกี้อยู่ไหน อยู่นี่นะ
มันแข็งอยู่เนี่ยครับลูกมันเนี่ยครับ
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาละครับเพศผู้พวกนี้ก็ปล่อยเถอะครับเดี๋ยวเขาตกใจก็เห็นแล้วแหละว่าเออนี่นะครับ สนใจก็มาชมครับ สามตัวนะครับแปดหมื่นห้านะครับเป็นเพศผู้ อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อ่า
ไป ไปแต่นะ
อ่า
ปล่อยมันก้อนมันร้อน
นี่คือเจ้าแสนเอ้ยเจ้าดาวนะครับ อ่าเดี๋ยวลูกยายามามา อ่าเข้ากล้องหน่อย โอ้โห แข้งขามาเต็มนะครับตอนนี้ อ่างานอุทัยยังไม่ได้ไปเดินใช่ไหม
ยังครับ
ยังครับ
เออแล้วรอบหน้านี่
รอบหน้าแล้วไปแล้วครับ
ไม่พลาดนะครับ
ครับ
อีหอง
เออ
หอง
อ่ะอาจจะออกไปอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยเข้าไปเถอะ เออ
มันมันเปิดเลย
เอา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 
โดเปิดลวด
<laughs> แม่นี้ใหญ่มากเลยครับอายุขวบหน่อยๆเองนะแตะร้อยสี่สิบแล้วครับนี่
บอกหน่อย
เออ นี่นะครับสามตัวเนี่ย โอ้ตัวหนึ่งไปแล้วเนาะ
ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
อ่าตัวผู้นะครับที่มีเชือกอยู่นะครับมีมีเป็นเผือกกับตัวนี้ นะครับกับอีกตัวหนึ่งไปแล้วนะครับ สามตัวแปดหมื่นห้านะครับแต่ว่าแม่นี้ครับเป็นวัยรุ่นอยู่ขวบขวบขวบเท่าไหร่นะ
ขวบประมาณสามสี่เดือนเนี่ยครับ
นี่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 นะครับ
สี่เดือนได้มั้งครับตัวนี้
โอ้โหอันนี้สายสายไหนครับเนี่ย
สายมณีแดงกับแม่งาม
เป็นหลานมณีแดงใช่ไหม
ครับแต่ควาย
หลานมณีแดงนะครับสูงมากเลยแม่นี้
ยายเขาเป็นควายเหล่าไทยเก่าเลยครับเขาบานมากยายเขา
อ๋อ เนี่ย อายุขวบหน่อยๆครับสูงร้อยสี่สิบแล้วโอ้แม่นี้ดีมากอ่าเดี๋ยวไปชมเจ้าดาวต่อครับ เจ้าดาวนี่พ่อเขาคือใครนะ
พ่อเป็น
พ่อมันอยู่หนากลางนะครับ
ครับอยู่คนนครสวรรืค์
อ ม
ขวายเหล่าหนากลางนะครับเนี่ย
หน้ากลางอยู่นครสวรรค์ใช่ไหม
ครับ
เหล่านครสวรรค์นะครับตัวนี้
ลุงเล็ก
อายุก็ยังไม่ถึง
ยังไม่เต็มสี่ครับ
ยังไม่เต็มสี่ดี
ยังไม่เต็มสี่ขวบ อ่าแข้งขาดีครับใหญ่ดี โอ้ยาวครับตัวนี้ ตอนนี้อ่าส่วนสูงเท่าไหร่นะ
น่าจะร้อยห้าสิบกว่าแล้วครับ
ร้อยห้าสิบอัพแล้ว โอ้ไข่สวยจริงๆครับไข่ใหญ่สวย ท้ายดี นะ รับทับไหมทับทับจริงไหม
รับอยู่ครับ
ทับครับ
ทับอยู่นะ
ครับโทรสอบถามได้ครับ
อ่ารับทับจริงนะครับท่านผู้ชมครับอยู่อยู่อยู่ที่หมู่
หมู่เก้านะครับหมู่เก้า
หมู่เก้านะครับบ้าน
ดงพิกุลครับ
ดงพิกุลนะครับ อ่า ตำบล
ตำบลหนองกังดงครับ
หนองกลางดงนะครับอำเภอทับทัน
อำเภอทับทัน
ถ้าท่านที่อ่าอยากจะเอามาทับนะครับ เอาเอาเอาแม่มานะครับจับสัตว์ให้แม่นนะครับ อ่าแล้วก็เอามาทับจริงได้นะครับประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่ไม่แพงเท่าไหร่ครับ
ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ
ประมาณเท่าไหร่ดี ผมก็สอบถามก่อนก็ได้ครับ
อ่าโทรมาสอบถามก็ได้นะครับเอาบอกเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์หกห้าครับศูนย์หนึ่งสี่สองแปดห้าหนึ่งครับก๊อฟครับ
ครับ คุณก๊อฟนะครับ
ครับ
เป็นพ่อที่อ่า ไฟแรงอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้
เขาห่วงสูงนะ
มาเที่ยวนั้นยังไม่
ยังไม่ถึงนี่นะครับ
เออยังไม่ขนาดนี้
ครับ
มาเที่ยวนี้เต็มปึ๊กเลยอ่ะ
แข้งขาใหญ่
อ่าที่เจ้าดาวนะครับ
แข้งขาโตขึ้นเยอะครับ
งานอุทัยรอบหน้าก็เอาเข้าเลย
เอาเข้าแน่ครับเนี่ย
ต้องฝึกกันนะ
เออ ได้มาตรฐานมากเลยตัวนี้ความ สมบูรณ์ เอาละครับท่านผู้ชมครับดำรงฟาร์มนะครับ สรุปว่าอ่าก็
มีอีกหลายตัวลงน้ำไปแล้ว
<laughs> นู่นนะครับ นอนน้ำไปแล้วผมมา รบกวนร่มเขาก็ตกใจเขาก็วิ่งไปนู่นก็จะมีสามสามตัวผู้นะครับสามตัว แปดหมื่นห้านะครับแล้วก็ อีกแม่หนึ่งเอออีกกลุ่มหนึ่งนะครับอยู่ทาง อยู่ทางโน้นนะครับ ก็จะมี ห้าตัวนะครับ เจ้าเหงาก็จะเจ็ดหมื่นแล้วก็จะมีแม่ อ่าแม่งามแล้วก็แม่ส้มกับลูกนะครับสี่ชีวิตนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ อ่า เอาละ สำหรับคลิปนี้นะครับฝ่ายชนะชัยมงคลก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสัวัสดีครับ
สวัสดีคร บ เนี่ยโอ้ยละ มายืนตั้งนานไม่พูด